อ่ะเจริญธรรมน้องกุ้งนะคะก็เป็นจิตอาสาของแพทย์วิถีธรรม
เจริญธรรมค่ะ ใช่ค่ะ
ดูแลเรื่องสื่ออยู่
ค่ะ
ช่องทางไหนบ้างคะ แนะนำตัวเองก่อนอ่า
อ๋อ ชื่อกุ้งนะคะ ชื่อทางธรรมอุ่นไอธรรมค่ะ ก็กุ้งก็จะดูแลทาง TikTok อะค่ะ แล้วก็
ค่ะ
อ่า เป็นแอดมินของเพจหมอเขียวแฟนคลับกับกิจกรรมหมอเขียวค่ะ
อืมก็เราก็จะเป็นคนคอยสื่อสารกับคนข้างนอกที่จะเข้ามาหาเรา
ใช่ค่ะ ค่ะ
อะไรเป็นอุปสรรคใหญ่ในการทำงานสื่อของเราบ้าง
อุปสรรคใหญ่เหรอคะ ก็เสียงค่ะ
เสียง
เวลาที่เรามาใน ในที่ที่ อย่าง อย่างที่ ที่ปัจจุบันเนี้ยค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่เป็นปัญหาหนักก็คือบางครั้งอะค่ะ เราคุยแล้วทั้งเราเองและผู้ถูกสัมภาษณ์เนี่ยไม่รู้เรื่องอะค่ะ
หายไปเลย
หายไปเลย
อ่าประจำแต่ก่อนสมัยก่อนใช้เทป
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็หายไปเลย
ใช่ค่ะ
หมดไปแล้ว
มัน มันมีอยู่ล่าสุดเหมือนกันนะคะ ที่คุยอะค่ะ ก็คือว่าผู้ถูกสัมภาษณ์ก็ถามว่า "เอ๊ะ คุณพูดอะไร?" เราก็บอกว่า "เราก็ไม่ได้ยินเหมือนกันว่าคุณคุยอะไร" อะค่ะ ค่ะ
อืมอันนี้มันเป็นเรื่องของอุปกรณ์มากกว่านะ ใช่ไหมหรือว่า
ค่ะ
ambient น่ะเขาเรียกภาษาภาษาเราเป็น
ค่ะ
ambient มันรบมันรบกวน
ค่ะ
เพราะว่าเราลงสนามกันเราไม่ได้ใช้สตูดิโออะไรอย่างเงี้ยนะฮะทำงานในส่วนนี้นี่ทำอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
คือหมายถึงตอนที่เอ่อที่รับผิดชอบในในในเฉพาะโซนสื่อนะไม่ต้องไปพูดถึงแพทย์เพิ่อะไรไม่ต้องอ่ะ
อ๋อ อาๆ ถ้าโซนสื่อก็คือจะถ่ายภาพ
ค่ะ
แล้วก็นำภาพขึ้น แล้วก็อัดคลิปอะค่ะสิ่งที่อาจจะเป็นอุปสรรค
อืม
ก็คือที่เรา เราพบของเราเลยนะคะ ก็คือบางครั้งเนี่ยกุ้งไม่ได้มาทุกตลอดงาน คือช่วงไหนว่างก็จะมาบำเพ็ญ ช่วงไหนไม่ว่างก็ไม่บำเพ็ญค่ะ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราอยู่บ้านเนี่ย เราอยากจะได้ข้อมูลเนี่ย บางทีเนี่ยการตามเก็บเนี่ยมันเยอะมาก ข้อมูลจะค่อนข้างกระจายค่ะ
นะอือฮึ
ค่ะ
โดนปิดกั้นนี่เวลาโดนปิดกั้นทำไงอะบอกเทคนิคหน่อยดิ
โดนปิดกั้นเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ ที่เจอตอนนี้ก็คือว่าเวลาที่เราอยู่ที่บ้าน ใช่ไหมคะ แล้วก็เจอเพื่อนฝูงเนี่ยค่ะ แล้วก็เราคอยเช็กที่ อย่างเช่น หมอเขียว TikTok หมอเขียว ใช่ไหมคะ ปรากฏว่าจะมีสัญญาณแทรกตลอดอะค่ะ สิ่งที่
เขาแทรกเราไหมเขาจงใจหรือว่าหรือว่าไม่รู้เออ
เออมัน ม คือไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น อย่างล่าสุดเมื่อวานเนี่ยเสียงก็จะขัดข้องตลอดเลย
ค่ะ เออเหรอ
จะมีเสียงแทรกเป็นภาษาอังกฤษ มีพูดบ้างอะไรเนี่ยค่ะ สิ่งที่เราทำกันตอนนี้ก็คือใช้โทรศัพท์เลยอะค่ะแจ้งพี่น้องเลยว่า
อืม
เออ ตอนเนี้ยสื่อเรามีปัญหาอยู่ค่ะ
เรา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 เชื่อว่าคนอื่นเขาก็จับจ้องมองเราอยู่นะด้วยด้วยวิธีการไหม
ค่ะอันอันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดจากขัดข้องทางเทคนิค
หรือยังไงใช่ไหม
หรือเกิดจาก
หรือใครการแทรกแซงนะมันก็ลำบาก
อีกอย่างหนึ่งค่ะแต่เราสังเกตทุกครั้งเวลาที่เราอยู่บ้าน ใช่คะ เราคอยคอยช่วยพี่น้อง
จะเป็นปัญหา
ก็คือทุกครั้งที่กำลังพูด กำลังจะแบบ เออ กำลังจะได้ใจความ จะมีคลื่นเข้ามาแทรกทุกครั้งเลยค่ะ
แสดงว่าเรามีคนตามเยอะแล้วถูกไหมคือโดยโดยโดย
ค่ะ
account เราเนี่ยมีคนตามแล้วตามเยอะแล้วมีวิธีหลีกเลี่ยงยังไงไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยแต่ตรงนี้เราก็ไม่อยากคุยเยอะ
วิอืม
เดี๋ยวมันจะเป็นความลับของเราเหมือนกันนะเนี่ย
<chuckles>
ใน ในการสวนเอาเรื่องของ ของบรรยากาศของการชุมนุมที่ผ่านมาได้มาบ่อยไหมจ๊ะ?
ก็มาเรื่อย ๆค่ะ
อา มาเรื่อย ๆ แล้วรู้สึก
ค่ะ
รู้สึกถึง ถึงความประทับใจอะไรยังไงบ้างในการสื่อ?
พอกุ้งประทับใจในความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของพี่น้องเราค่ะ
ค่ะ
คือด้วยความที่ว่าทุกคนมาเนี่ย ไม่ ทุกคนไม่ได้อะไรเลยทุกคนมาด้วย
อืม
ศูนย์ บาท
อืม
แต่ว่าทำเกินร้อยอะค่ะ
ค่ะ
กุ้งยังเคยย้อนคิดเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะ ตอนเราทำงานอะ สมัยที่เรายังทำงานอยู่
เรารับเงินเดือนเรายังไม่ทำอันนี้
เราเรายังไม่ทำเท่านี้ค่ะ เราก็รู้สึกว่า โอ้ บางทีเราทำงานมันเป็นเหมือนกันนะคะ มันเป็นข้อไม่ดีของเรา ก็คือความรู้เพียรรู้พัก บางทีเวลาเราตัดต่ออะ พอเราทำไปเรื่อย ๆ บางทีเราเพลิน อ้าว ตี หนึ่ง ตี สอง เอามาดูอีกที อ้าว ตี สอง กว่าแล้ว เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องตั้งศีลเรื่องนี้อะค่ะ ว่า
อืม
เราไม่ค่อยรู้เพียรรู้พัก ค่ะ
อื้อฮื
<chuckles>
อ ห้า เดือนที่ผ่านมานี่ มาที่นี่กี่ครั้ง?
ห้า เดือนเหรอคะ น่าจะร่วม ยี่สิบ นะคะ
ร่วม ยี่สิบครั้ง
เกินน่าจะเกินค่ะ คือมาเรื่อย ๆ อะค่ะ
ความรู้สึกที่มีต่อแกนนำของเราแต่ละท่านน่ะ
อืม หนูจะบอกว่า หนูให้เต็ม ร้อย เลยนะคะ
ค่ะ
คือจากสื่อที่เราทำอะค่ะ เราก็เวลาเราทำ เราโพสต์งาน เราก็กลับเข้าไปดูเราก็จะเห็นพูดเลยว่า
ค่ะ
เนี่ย พวกเนี้ยได้เงิน ได้แบบ ได้เงินมา แล้วก็ อ่า อย่างยกตัวอย่างเนี่ย อาจารย์หมอเขียวเนี่ย ก็จะมีคนบอกว่า โอ้ เนี่ยแบบ คือเหมือนแบบถือไมค์แล้วก็ไม่ทำงานเลย ซึ่งจริง ๆ เราเคยทำงาน เราเคยติดตามอาจารย์ เรารู้เลยว่าเราอะทำงานเนี่ย เอ่อ เหนื่อยน้อยมาก อาจารย์ทำงานเหนื่อยจริง ๆ ค่ะ คือเหนื่อยกว่าจิตอาสาค่ะ
อืม
แล้วก็รู้ว่าคนที่มาที่เนี่ยเต็มที่กันทุกคนค่ะ
อืม
แล้วก็มันก็มีตรงนี้มันก็เหมือนว่า พอเราอ่าน เขาเรียกอะไรอะ อ่านคอมเมนต์ เราต้องตรวจใจตัวเรานะคะว่า ตอนนั้นน่ะใจเรารู้สึกยังไง อันเนี้ยค่ะ
เราเรา เรา เรา อ่าน อ่าน อ่านแล้วทำใจยังไง อะ ทำใจแบบไหน
อา
เออเออเวลาเออ
อ่านอ่านเลยอ่านอ่านคอมเมนต์นะคะคืออันนี้มัน
ๆอ่านคอมเมนต์เออ
เราไม่ได้ไป ไปยุ่งอะไรกับใครเลยนะคะเป็นตัวเรากับคอมเมนต์ที่เราอ่าน
อา
ก็คือว่าพอเราอ่านปุ๊บเนี่ย
อือ ๆ
เราก็จะเห็นว่า อ่า มาแล้ว โอ้โฮ ด่าเป็นชุดเลย สิ่งที่
ได้เท่าไร ได้เท่าไรวันหนึ่งเนี่ยใช่ไหม
<chuckles> คะ
ของอาเคยเจอ
<chuckles> อาด่าเป็นชุด โอ้โฮ บางคนด่าหยาบคาย บอกเลยว่าตอนนั้นเราก็เช็กเลยว่า อ้าว เนี่ยที่ปฏิบัติธรรมมาเนี่ยเราได้ได้
ได้ใช้
ได้ใช้เมื่อไร เราก็รู้เลยว่า อ๋อ พออ่านปุ๊บ เราโกรธไหม
อืม
ถ้าเราโกรธเนี่ยแสดงว่าใจเราเนี่ยมัน มันยังไม่โอเคค่ะเราต้องต้อง
ไม่ได้นะจะต้องฝึก
ต้องฝึกอีกใช่ไหมคะ
ต้องฝึกอีก
และสิ่งที่เราอ่านเสร็จ ถ้าสมมุติพอเราอ่านเสร็จ เรา เราทำได้บ้าง ก็คือ เอ่อ บางคนก็บอก โอ้ ไม่ต้องไปอ่านหรอก
อืม
กินพลัง แต่บาง บางคอมเมนต์น่ะค่ะ ถ้าเราสามารถที่จะตอบได้เพื่อให้ความจริงเราก็ให้
อืม
แต่บางคอมเมนต์บางทีเราก็ ก็ผ่านไปเลยอะค่ะ เราอาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์หรืออะไรอะค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นการฝึก แล้วก็บางคอมเมนต์เหมือนกับเขาไม่รู้เรื่อง เราก็ให้ความรู้ไปอะค่ะ เท่า เท่าที่เราทำได้อะค่ะ
วันนี้เราก็จะคุยแบบเรื่องชุมนุมบ้าง เรื่อง เรื่องสื่อบ้าง เพราะว่าเราจะหลีกเลี่ยง เอ ไอ มาจับเรา <laughs> เออ
อ๋อ หนู หนูเจอล่าสุดด้วยนะคะ พอดีด้วยความที่ว่าช่วงเนี้ยพอเราทำงานเนี่ย เราก็ มีกิเลสอยากที่จะให้งานเนี่ยออกไปเยอะๆ
อือๆ ๆ
หนูก็โพสต์เรื่อยๆเลยค่ะ แล้วมีอยู่โพสต์หนึ่งเราลืมอะค่ะ
โดนเลย
บางทีด้วยความที่เราทำงานอาจจะแบบ ต้องการเยอะไงคะ มีอยู่โพสต์หนึ่งเราโพสต์คลิปย่านาง แล้วในโพสต์นั้นนะคะ พี่เขามีมีพูดอยู่ติ่งหนึ่งว่า โอ้กินแล้วสาว ปรากฏพอเราโพสต์
โดนบล็อกเลย
เราโพสต์ไปแล้วไม่ไม่ใช่โดนบล็อกค่ะ คือเราโพสต์วันนี้ใช่ไหมคะ เราเห็นเลยว่าโพสต์นี้ไวมาก คือเป็นโพสต์ที่ให้ความรู้อะค่ะ แต่ไปติ่งตรงที่ว่า ทำ
โฆษณาเกินจริง
สวสาว
นะ โฆษณา
แล้วแล้วโพสต์เนี้ยวิ่งวิ่งไวมากห้าห้าหมื่นค่ะ คือคือวันหนึ่งหนูโพสต์ตอนเย็นๆได้มั้งคะ ประมาณบ่ายๆ แล้วเย็นนั้นน่ะก็คือขึ้นห้าหมื่นพอวันรุ่งขึ้นมาดูอ๋อวิ่งเร็วมากเลยแบบขึ้นหกหมื่นอ่าเรามองเลยว่าโพสต์เนี้ยถ้ายังอยู่เนี่ยคนน่าจะดูถึงถึงแสน แต่ปรากฏในระหว่างโพสต์อะค่ะ มีแจ้งกลับมาว่าคุณแบบผิดกฎ แล้วก็
ละเมิดกฎชุมชน
ละเมิดกฎชุมชนแล้วก็ delete อันนี้ต้องทำใจนะคะ เป็นสื่อเนี่ยค่ะ คือถ้าจะบอกว่าบางครั้งผัสสะอะถ้าเราทำงานมันไม่ใช่ว่าผัสสะเกิดจากว่าเราไปตีหรือไปทะเลาะ บางครั้งเกิดจากตรงนี้ค่ะ พอเห็นปุ๊บอ่ะเราทำใจได้ยังไง เราก็ทำใจว่าสิ่งที่เราเห็นว่าอ๋อคลิปนี้มีประโยชน์ แล้วก็คิดคิดอันนี้นะคะ คือการล้างใจว่าถึงแม้ว่าคลิปจะหายไป แต่ใจเราต้องไม่เสีย แล้วก็พี่น้องที่ยังมียังอยู่ก็ยังสามารถให้ข้อมูลได้ค่ะ
จริง ๆ ตอนนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะคะคือเพราะว่าพอเรานำเสนอความจริงอะ
ค่ะ
มัน คือเรา พี่ก็ดูอยู่นะไม่รู้จะใช้วิธีอะไรที่จะรบกับเขาดีอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะพอหนูพอหนูส่งไปปุ๊บ เอ๊ะ หนูก็เริ่มคิด เอ๊ะ เราเนี่ยมันมันเกิดความรู้สึกว่า เอ๊ะ มันมีคำไหนบ้างที่เป็นคำที่ต้องห้าม เพราะว่าเผอิญก่อนที่เราจะมาทำ TikTok เราก็ไปดูว่ามีอะไรที่เกินจริง แล้วเขาก็จะจะลบค่ะ เนี่ยค่ะ มันมันก็ส่วนหนึ่งก็ทำให้ เอ๊ะ เวลาเราเราทำงานนี่ บางครั้งนี่บางสื่อเราก็ไม่กล้าออกไปเลยอะค่ะ
คือบางทีอาก็ต้องใช้รูปเรื่องหนึ่ง ใช้เพลงช่วย
ค่ะ
ใช้เพลง ใช้เพลงช่วยไปเลยคนละเรื่องเลย
ใช่ค่ะ
เพื่อที่มันจะได้งงหน่อยว่าตกลงคุณจะพูดเรื่องอะไร
อ๋อหนู หนูจะบอกเลยว่าที่หนูทำเนี่ยค่ะ เอ่อ บางครั้งหนูไม่ได้เน้น ไม่ได้เน้นว่าวิวเราจะต้องเยอะ
ใช่
แต่หนูเน้นความจริง คือแม้บางเรื่องอะค่ะ เราต้องการสื่อสารว่าสิ่งที่เรา เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ยค่ะคือชีวิตอยู่เรา
อืม
เราทำอะไรกันอยู่ อย่างเช่นว่า
อืม
พี่น้องทำอะไรเนี่ยค่ะ เราจะสื่อสารความจริงออกไป อย่างคลิปบางคลิปเนี่ยค่ะ เป็นคลิปอบรม
อืม
ซึ่งหนู หนูสังเกตเลยว่าถ้าเป็นคลิปอบรมเนี่ย คนจะไม่ค่อยดูเยอะ แต่ถามว่าในช่วงที่ ที่ช่วงเนี้ยค่ะ เอ่อ กิจกรรมเราเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ความประณีตในการทำ ทำสื่อมากๆเนี่ย สื่อเราจะไม่ออก เพราะฉะนั้นเราใช้แค่พอประมาณ <chuckles> พอประมาณไม่
ต้องเอาไว เอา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  เขาเรียกอะไรนะเอาความ
ไม่ไม่ได้
เอาความเร็วกับประเด็น
ใช่ค่ะ คือเอา
ประเด็นให้ร้อนหน่อยประเด็นฮอต
ใช่ค่ะ เอาเอาให้สำคัญ เพราะว่าสมมุติว่าเราโพสต์ช้าไปเนี่ย ความสดอะไรเนี่ยมันก็หายไป
หมดแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คือเอาพอใช้ได้ แล้วก็สื่อสารความจริงออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นเลยว่าบางครั้งเนี่ยก็มีคอมเมนต์เหมือนกันนะคะ เอ๊ะ ตกลงพวกคุณทำอะไรกันเนี่ย
อืม คุณจะ คุณจะไปทางไหนจ๊ะ
เออเออใช่ใช่
คุณจะไปทางไหน?
คือ คือบางทีคุณก็ไปประท้วง เดี๋ยว เดี๋ยวบางทีคุณก็ไปอบรมสัมมนา
ให้สุขภาพ
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณก็ไปนู่นไปนี่ของคุณ เดี๋ยวคุณไปปลูกอะไร คือ คือมีคนถามเลยนะคะว่า คุณทำอะไรกัน
ก็ทำทุกอย่างไง ก็เราต้องเพื่อความอยู่รอดบอกเขาไปเลย
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ คือเราจะบอกว่าสิ่งที่เรา เราสื่อออกไปเนี่ย ด้วยความที่ว่าเราสื่อเราก็ไม่ได้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกเลยว่าสื่อที่สื่อออกไปมันแค่ส่วนน้อย กิจกรรมที่เราทำจริง ๆ มันมีมากกว่านั้นค่ะ
นะ โอ้โห ก็ไม่เหนื่อย
<chuckles> ค่ะ
นะคะ ไม่เหนื่อยนะ ขอบคุณน้องกุ้งมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เจริญธรรมนะจ๊ะก็
ขอบคุณค่ะ เจริญธรรมค่ะ
ก็เราก็พูดเยอะมากนะ แต่อยากให้ ให้ ให้ ให้พี่น้องเราได้รู้จัก เพราะเดี๋ยวเราพูดไปเดี๋ยวเขาก็จับทางเราได้อีกเราต้องหลีกเลี่ยงบ้างสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
เอ ไอ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะค่ะเจริญธรรม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ก็คงจะสรุปไม่ได้แล้วค่ะ เพราะเดี๋ยวฝนจะตกก็จะหนีกลับบ้านแล้วค่ะ <laughs> เจริญธรรมทุกครั้งนะคะ เจริญธรรมค่ะ บรรยากาศเราวันนี้จะคึกคักเออกระทึกคึกโครมหน่อยนึงนะคะ ในการสัมภาษณ์ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า